วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 98 เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปติดตามรับฟังรายการที่นี่เมืองลุงครับ
อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ฟังก่อนรู้ก่อนช่วงเมืองลุงวันนี้
นะช่วงเมืองลุงวันนี้ครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากคุณธาราภรณ์จบรัตน์นะครับนักวิชาการการคลังชำนาญการนะครับจากสำนักงานคลังจังหวัดพัทลุงนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ คุณธารารัตน์นะธาราภรณ์ครับนะขออภัยนะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกันตพลและคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติสวทพัทลุงครับวันนี้ก็จะได้มาทำความรู้จักนะครับคุณธาราภรณ์และก็เงินออมนะครับเรื่องของกองทุนการออมแห่งชาติด้วยเดี๋ยวให้คุณธาราภรณ์แนะนำตัวกับท่านฟัง อีกทีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทางบ้านนะคะ ก็ ดิฉันธาราภรณ์จบรัตน์นะคะ อยู่ที่สำนักงานคลังจังหวัดพัทลุงนะคะ สำนักงานคลังจังหวัดพัทลุงของเราก็จะเป็นตัวแทนของกระทรวงการคลังนะคะ วันนี้ก็จะมานำความรู้นะคะ ในเรื่องของ กองทุนการออมแห่งชาตินะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์นะคะ กับคุณผู้ฟังอย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับกองทุนการออมแห่งชาติว่าคืออะไรครับ
ค่ะ กองทุนการออมแห่งชาตินะคะ หรือที่จะขอเรียกสั้นๆว่ากอชนะคะ กไก่ออ่างชช้างนะคะ
ครับ
กองทุนการออมแห่งชาตินะคะ ก็เป็นกองทุนบำนาญนะคะสำหรับทุกคนเลยค่ะ ที่มีอาชีพอิสระนะคะ
อืม
ให้ได้มีหลักประกันความมั่นคงในชีวิตยามที่เราเกษียณนะคะ ค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการออมใช่ไหมคะ คุณกัญจพลและคุณผู้ฟังคะ
ครับ
หลายๆคนค่ะ มักจะคิดว่า เรานะคะ เพิ่งเริ่มทำงานไม่ต้องเก็บเงินนะคะขอเที่ยวก่อนนะคะแล้วหลังเกษียณค่อยออมนะคะ
อืม ครับ
แต่ปรากฏว่านะคะ เผลอแป๊บเดียวค่ะ อีกไม่กี่ปีเราก็จะเกษียณอายุกันแล้วนะคะ
<chuckles> ครับ
ก็คือเราจะ 60 ปีนะคะซึ่งเรี่ยวแรงนะคะ
อืม
ก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงที่จะทำงานได้เหมือนตอนที่เรายังวัยหนุ่มสาวอยู่นะคะ
อืม
จึงจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ
อืม
ที่ทุกท่านคุณผู้ฟังนะคะ ซึ่งน่าจะต้องมีการวางแผนการออมเพื่อความมั่นคงของชีวิตของเรานะคะ
อืม
แล้วก็นะคะเพราะในการออมเนี่ย จะต้องใช้ในการวางแผนแล้วก็พอหลังจากเกษียณไปแล้ว 20-30 ปีเงินที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็ไม่น้อยเลยนะคะฉะนั้นการวางแผนเนี่ยตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยจะได้มีเวลาเก็บเงินนานๆนะคะและเงินที่เราออมแต่ละเดือนก็จะได้ไม่ต้องก้อนโตนักนะคะถ้าเราวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆนะคะและก็ถ้าพูดถึงเงินออมนะคะเพื่อใช้ตอนเกษียณเนี่ยถ้าอย่างเป็นข้าราชการนะคะก็จะมีเงินบำเหน็จบำนาญให้ใช่ไหมคะหรือถ้าเป็น
อืม ครับ
ผู้ที่ทำงานบริษัทนะคะก็จะมีประกันสังคมให้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นอาชีพอิสระล่ะอย่างใครบ้างนะคะก็เช่นเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้านะคะรับจ้างนะคะขายของออนไลน์นะคะอาชีพเสริมสวยขับมอเตอร์ไซค์นะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะนักเรียนนักศึกษาต่างๆนะคะอาชีพใดก็ได้นะคะที่ไม่เป็นนะคะข้าราชการหรือว่าไม่เป็นประกันสังคมนะคะ
ครับ อืม อืม อืม
หรือถ้าเป็นประกันสังคมก็จะเป็น40 วงเล็บ 1นะคะก็สามารถที่จะสมัครกับกองทุนการออมแห่งชาติได้ค่ะ
อืม ความเป็นมายังไงบ้างครับกองทุนการออมแห่งชาตินี้เริ่มต้นมายังไงบ้างครับ
ค่ะความเป็นมานะคะกองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยนะคะก็สืบเนื่องจากนะคะว่าในปี 2564 ปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะปัจจุบันนะคะประเทศไทยของเราเนี่ยมีผู้สูงอายุเนี่ยประมาณ10ล้านคนค่ะจากประชากรประเทศไทยของเรา65ล้านนะคะหรือคิดเป็นร้อยละ
อืม อืม
15 เชียวนะคะ และนะคะผู้ที่มีอายุอยู่ในวัยทำงานอย่างเช่นพวกเรานะคะคุณกันตพลหรือคุณผู้ฟังที่ยังอยู่ในช่วง
ครับ
35 ถึง 60 ปีนะคะซึ่งเราเรียกว่าวัยกำลังแรงงานในวันนี้นะคะซึ่งจะมีสัดส่วนที่มากที่สุดนะคะในประเทศไทยตอนนี้นะคะ
อืม อืม
กลุ่มพวกเรากลุ่มคนกลุ่มแรงงานเนี่ยกำลังเคลื่อนเข้าสู่วัยชราในอนาคตอันใกล้นะคะและสัดส่วนวัยแรงงานต่อผู้สูงอายุปัจจุบันนะคะก็คือกลุ่ม
อืม
35-60 ปีเนี่ยนะคะคิดเป็น4 ต่อ 1นะคะแต่ในอีก 25 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะลดลงไปเลยค่ะเหลือครึ่งนึงเลยเหลือ2 ต่อ 1นะคะ
ครับ
นั่นก็สะท้อนว่าศักยภาพที่จะผลิตภาพให้กับประเทศคนที่จะผลิตนะคะ
อืม
ขับเคลื่อนสังคมเศรษฐกิจนะคะด้วยวัย 35-60 ก็จะลดน้อยลงนะคะ
อืม
และก็มีแนวโน้มนะคะว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะอยู่โดยลำพังมากขึ้นนะคะและ1
อืม
ใน 3ของผู้สูงอายุปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเส้นรายได้ต่ำกว่าความยากจนนะคะแล้วก็ ผู้ที่อยู่ในระบบบำเหน็จบำนาญที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็มีเพียงร้อยละ 9เองเท่านั้นนะคะนี่ก็เป็นที่มานะคะว่ารัฐบาลก็เห็นความสำคัญแล้วก็ความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ในอนาคตอันใกล้เนี่ย
อืม
เราจะมีกำลังแรงงานในวัย
อืม
35-60 เนี่ยเคลื่อนเข้าสู่กลุ่มผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบนะคะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนการออมในปัจจุบันเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนะคะค่ะ
ครับแล้วใคร คนประเภทไหนอายุประมาณเท่าไหร่หรือว่าบุคคลแบบไหนที่จะสามารถสมัครเข้าร่วมกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากชนี้ได้บ้างครับ
อ๋อค่ะแน่นอนนะคะเป็นโครงการดีๆจากรัฐบาลนะคะเราก็มอบให้กับคนไทยพี่น้องคนไทยเราทุกคนนะคะ
อืม
ก็คือเรื่องที่หนึ่งเลยคือมีสัญชาติไทยนะคะแล้วก็มีอายุนะคะตั้งแต่ 15 ถึง 60 ปีนะคะ
อืม
ขอเน้นว่า 15 ถึง 60 ปีนะคะก็คือน้องๆนักเรียนของเราก็ออมได้ด้วยเข้ากองทุนได้ด้วยใช่ไหมคะแต่ถ้าหลัง
อืมครับ อืมครับ
60 ปีไปแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้แล้วนะคะ
อืม
59 ปีก็ยังเข้าสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติได้เลยนะคะค่ะ
<chuckles> ได้อยู่ ครับ
และคุณสมบัติข้อที่3นะคะก็คือจะไม่เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นประกันสังคมเนี่ยจะเป็นผู้ที่จะมาสมัครกองทุนการออมแห่งชาติได้ก็จะเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 40 วงเล็บ
อืม
1 ค่ะก็จะสามารถสมัครได้นะคะ
อืม ครับ
และผู้ที่เป็นข้าราชการนะคะที่ มีเงินบำนาญจากกบข.นะคะแล้วก็ หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยก็สมัครไม่ได้นะคะเพราะว่าถือว่าท่านได้รับเงินที่
อ๋อครับ
ในเรื่องของ เงินจากเกษียณอายุอยู่แล้วนะคะ
อืม
เรานะคะกองทุนการออมแห่งชาติก็คือจะจัดให้เฉพาะในส่วนของผู้ที่ยังไม่มีเงินกองทุนหรือว่าไม่เข้าแหล่งกองทุนใดๆเลยนะคะ ก็อย่างเช่นอาชีพอิสระนะคะที่ไม่มีนายจ้างอย่างที่ยกตัวอย่างไปตอนต้นนะคะเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้านะคะเจ้าของร้านขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะนักเรียนนักศึกษาได้หมดนะคะ
อืม อืม ครับ อืม ครับก็บุคคลทั่วไปที่อาชีพอิสระเนี่ยครับหรือว่าถ้าอยู่ในประกันสังคมก็มาตรา
ค่ะ
40 วงเล็บ 1ใช่ไหมฮะอายุตั้งแต่
ถูกต้องค่ะ
15 ถึง 60 ปีนะ รูปแบบการส่งเงินออมมีแบบไหนให้เลือกยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะทีนี้รูปแบบการส่งเงินออมนะคะก็ขออนุญาตที่จะจัดเป็น3ช่วงอายุด้วยกันนะคะก็คือว่า คุณผู้ฟังที่อายุกลุ่ม 15 ถึง 30 ปีนะคะก็สามารถที่จะส่งเงินให้กับกองทุนการออมแห่งชาติได้นะคะโดยที่รัฐเนี่ยก็จะสมทบให้อีกปีละไม่เกิน600บาทนะคะทั้งนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเงินออมที่ส่งให้นะคะและช่วงอายุที่2นะคะก็คือ
อืม
30 ถึง 50 ปีนะคะรัฐก็จะสมทบให้อีก 80% ของเงินออมนะคะแต่ไม่เกิน960บาทนะคะ
อืมครับ ครับ
และช่วงอายุที่3คือกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คืออายุตั้งแต่ 50 ถึง 60 ปีนะคะส่งเงินเข้าเงินออมนะคะแล้วรัฐก็จะสมทบให้อีกไม่เกิน 1,200 บาทค่ะทั้งนี้นะคะ
อืม
ประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยนอกจากเงินที่เราสะสมแล้วนะคะรัฐสมทบให้อีกนะคะแล้วรัฐยังมีดอกผลนะคะ
อืม อืม อืม
ที่รัฐจะค้ำประกันเงินผลตอบแทนให้เนี่ย
อืม
ไม่ต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยนะคะของ7ธนาคารเลยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินบำนาญ
อืม
ตลอดชีวิตด้วยนะคะถ้าเกิดว่าออมอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็
อืม
จำนวนเงินเนี่ยถึงเกณฑ์ที่กอช.กำหนดนะคะ
ครับแล้วในการเป็นสมาชิกแล้วในการส่งเงินออมนี้ขั้นต่ำมีไหมฮะ
ค่ะในเรื่องของการ ส่งเงินออมขั้นต่ำนะคะขั้นต่ำเนี่ยเราจะส่ง ได้เพียง50บาทต่อครั้งนะคะหรือตลอดทั้งปีก็ได้นะคะเราจะส่ง
อืม
ทุกเดือนก็ได้เดือนละ50บาทหรือถ้าเรามีมากกว่า50บาทนะคะ
ครับ
กองทุนการออมแห่งชาติกำหนดไว้เพดานที่ไม่เกิน 13,200 บาทนะคะก็สามารถที่จะส่งได้ถ้าเดือนไหน เราพร้อมเราส่งนะคะแต่ถ้าเดือนไหนเราไม่พร้อมเราเว้นไว้ก่อนเรายังไม่ต้องส่งเงินออมก็ได้นะคะ
อืม
โดยนะคะในช่วงระหว่างสมมุติว่าเราเริ่มออมตั้งแต่เดือนมกราถึงธันวานะคะ
ครับ
ก็ ไม่จำเป็นต้องส่งทุกเดือนนะคะส่งเดือนเดือนเว้นเดือนหรือส่งต่อเนื่องก็ได้นะคะค่ะแต่สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับก็คือเมื่อตอนอายุครบ60ปีนะคะแล้วก็จะยุติการออมนะคะกองทุนการออมแห่งชาติก็จะให้สมาชิกขอรับเงินคืนนะคะโดยกอชเนี่ยจะจ่ายเงินคืนให้เป็นในลักษณะของรายเดือนนะคะโดยจะจ่ายคืนให้เนี่ยเดือนละเท่าๆกันนะคะก็คือจะจ่ายเงินมาจากส่วนไหนนะคะส่วนที่1ก็คือเงินที่สมาชิกส่งเข้ามานะคะส่วนที่2ก็คือเงินที่รัฐสะสมให้นะคะแล้วส่วนที่3ก็คือเป็นเงินดอกผลนะคะเมื่อรวมกันทั้ง3ก้อนนี้ค่ะ
อืม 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 อืม
รัฐก็จะเอามาหารนะคะหารด้วยตัวเลข240นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเกิน600บาทนะคะท่านก็จะได้รับ เงินนะคะเรียกว่าเป็นรายเดือนบำนาญไปตลอดชีพเลยนะคะแต่ถ้าหารออกมาแล้วเนี่ยต่ำกว่า600บาทนะคะท่านก็จะได้รับเงินนะคะเรียกว่าเฉพาะในส่วนของเงินสมาชิกนะคะที่รัฐสะสมให้ด้วยแต่จะไม่ได้รับตลอดชีพจะได้รับแค่เฉพาะเงินที่เราออมและรัฐสะสมให้ค่ะ
อืม อืม
ทีนี้ก็มีคำถามนะคะก่อนหน้านี้ว่า
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าสมาชิกขอลาออกก่อน 60 ปีนะคะสมาชิกจะได้รับเงินคืนไหมตอบเลยนะคะว่าได้รับนะคะแต่จะได้รับคืนเฉพาะในส่วนของเงินสมาชิกเท่านั้นบวกกับดอกผลนะคะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
แต่เงินที่รัฐจ่ายให้เนี่ยรัฐไม่ได้ให้นะคะเพราะถือว่าผิดเงื่อนไขนะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับก็ถือว่าในระยะเวลาที่เราออมอยู่นะครับเรายังไม่ได้รับดอกผลหรือว่าผลตอบแทนจนกว่าจะอายุครบ60ปีแต่ถ้า
ถูกต้องค่ะ
ผ่อนไม่ไหว อยากจะยกเลิกก็สามารถที่จะอย่างที่บอกไปว่าก็จะคืนเงินให้ในส่วนของที่เราส่งไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่อย่างนี้นะคะคุณพลพลคะ
อืม ครับ
ในเรื่องของกองทุนการออมแห่งชาตินะคะรัฐบาลเนี่ยเรามองในเรื่องของระยะยาวนะคะ
อืม อ๋อครับ
ว่าหลังจาก 60 ปีไปแล้วเนี่ยความมั่นคงในชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนอกจากเราจะได้เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายเดือนใช่ไหมคะ 600-700 แล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันน้อยไปมันมากไปนะคะรัฐบาลเองก็ออกทางเลือกนะคะ
ครับ อืมๆ อืม
ในเรื่องของกองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยให้ท่านได้มีความมั่นคงหลัง 60 ปีไปแล้วนะคะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าตัดสินใจเข้ามาในส่วนของกองทุนการออมแห่งชาติแล้วเนี่ยจริงๆก็ไม่อยากที่จะให้คิดว่าจะลาออกหรือจะถอนนะคะอยากที่จะให้แบ่งเงินเป็น2ส่วนเลยค่ะเพื่ออนาคตที่เรารักของเราเองนะคะว่าเราก็ไม่รู้ว่าลูกหลานเนี่ยจะเลี้ยงเราไหมนะคะเราจะ
อืม อาๆ อะฮะ ครับ อืม
มีเงินเพียงพอไหมกับเบี้ยยังชีพ600 700ใช่ไหมคะ
ครับ
เรามาสร้างความมั่นคงของตัวเราเองดีกว่านะคะด้วยการที่ออมตั้งแต่วันนี้นะคะ
อืม
เราไม่ได้ออมอย่างโดดเดี่ยวนะคะเราออมแบบมีรัฐเนี่ยช่วยสนับสนุนออกมาให้เราด้วยนะคะขออนุญาตที่จะทวนนิดหนึ่งดีกว่านะคะว่า
อืม อืม ครับครับ
ถ้า 15-30 ปีเนี่ยรัฐถ้าเราใส่เงินเข้าไปเนี่ยรัฐก็จะช่วยสมทบทุนเข้ามาให้เราด้วย 50% นะคะของเงินที่เราใส่เข้าไป
อืม อืม
แต่ไม่เกินนะคะ600 บาทนะคะเห็นไหม
อืมครับ อืม
ว่าถ้าช่วง 15-30 ปีนะคะเช่นถ้าเราใส่เงินเข้าไป 1,200 บาทนะคะครึ่งของ 1,200 ที่รัฐให้เนี่ยก็คือ600 บาทก็คือ
อืม
เงินของเรา 1,200 บวกกับเงินของรัฐอีก600ก็เป็น 1,800 นะคะ
อืมครับ
หรือถ้าเกิดว่าในช่วงอายุ 15-30 ปีที่รัฐจะให้อีก 50% ของเงินออมของเราเนี่ย
อืม
ถ้าเราใส่เงินเข้าไป 2,000 บาทนะคะ
ครับ
รัฐบอกว่าจะใส่เงินให้ 50% ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่ารัฐมีเพดานไว้ที่600นะคะ
อืม
นั่นก็คือว่าเราใส่เงินเข้าไป 2,000 บาท
อืม
รัฐก็จะเติมเงินให้เราไม่ใช่ 1,000 นะคะแต่รัฐจะเติมเงินให้เรา600
อืม
บาทเพราะรัฐมีเพดานสูงสุดไว้ที่600 บาทในช่วงอายุ 15-30 ปีนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าอายุ 30-50 ปีนะคะสิ่งจูงใจที่รัฐให้ถึง 80% ของเงินออมเลยนะคะ
อืมให้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
ถ้าเราส่งเงินนะคะ 1,200 บาทเนี่ยรัฐจะใส่เงินให้เราสูงสุดถึง960บาทนะคะ
อืมครับ
แต่ถ้าเราใส่เงินมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะคำนวณได้เองเลยค่ะว่ารัฐจะคำนวณให้เราจะคืนเงินให้เราเนี่ย
อืม
80% ของเงินที่เราออมนะคะแต่จะต้องไม่เกิน960
ครับ
บาทที่รัฐมีเพดานไว้นะคะในช่วงอายุ
อืม
30-50 ปีค่ะ
ครับ
และถ้าช่วงอายุ 50-60 ปีนะคะเราใส่เท่าไหร่นะคะรัฐออมคืนให้เรานะคะรัฐส่งคืนให้เราอีก
อืม
100% เลยนะคะ
โอ้ครับ
ถ้าเราใส่ 1,200 รัฐก็จะใส่ให้เราอีก 1,200 เลยค่ะ
อืม
ซึ่ง แต่ถ้าเราใส่มากกว่า 1,200 นะคะเช่นใส่เข้าไป 5,000 เลยนะคะรัฐส่งให้
อืม อืม
100% ของ 5,000 ไหมไม่นะคะรัฐก็คือมีเพดานของรัฐเหมือนกันว่ารัฐจะใส่ให้อยู่ที่
อืม
1,200 บาทค่ะ
ครับ
ซึ่ง ลองเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยถ้าไปฝาก ธนาคารนะคะเราก็จะไม่ได้รับผลตอบแทนคืนอย่างนี้เลยนะคะซึ่งก็จะถือว่าเป็นผลตอบแทนที่สูงมากนะคะค่ะ
อืม อืม ครับนัยยะสำคัญของกองทุนการออมแห่งชาตินี่คือต้องการให้คนไทยมีนิสัยในการออมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับครับ
ก็ได้วางแผนนะคะแล้วก็ได้มีรอยยิ้มในวัย
อืม อืม
ที่เรา 60 ปีไปแล้วนะคะว่าเราเนี่ย
เกษียณอืม อืม
ก็จะยังมีเงินนะคะที่มากกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใช่ไหมคะที่ให้มากกว่า
อืมใช่ๆครับ
600 700 แต่เรายังมีอีกก้อนหนึ่งก็คือของกองทุนการออมแห่งชาตินะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเราตัดสินใจช้านะคะถ้าลังเลว่าเอ๊ะจะออมไม่ออมดีนะคะเอ๊ะเงินเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้ที่อื่นก่อนอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ก็จะสามารถ ดูได้เลยนะคะว่ามันก็จะเสียประโยชน์ไปในอนาคตนะคะ
ครับแล้วท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่สนใจ สมัครได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ อ๋อค่ะสถานที่ที่จะสมัครนะคะก็คือ ได้เลยนะคะที่ธนาคารของรัฐนะคะทั้งธนาคารสีฟ้าก็คือธนาคารกรุงไทยนะคะสีชมพูธนาคารออมสินธกสนะคะสีเขียวอาคารสงเคราะห์สีส้มนะคะซึ่งธนาคารได้ทุกสาขาเลยนะคะก็พร้อมที่จะรับสมัครนะคะและสำนักงานคลังจังหวัดเองที่ศาลากลางเราก็รับสมัครด้วยนะคะแต่ที่สะดวกและคล่องตัวไปกว่านั้นนะคะก็คือท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของกอชนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ
เมื่อดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็จะมีแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะคะวิธีการสมัครก็จะค่อนข้างสะดวกมากเลยนะคะเพียงแค่เรามีเลข13หลักนะคะแล้วก็มีเลขหลังบัตรประชาชนนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็
อืม ครับ
ชื่อนะคะชื่อของบุคคลที่เราต้องการที่จะให้เขาได้รับผลประโยชน์หากเรา เสียชีวิตก่อนนะคะก็สามารถที่จะกรอกรายละเอียดนั้นไปได้เลยนะคะหรือถ้าเรามีสมาร์ทโฟนแล้วเรารู้สึกว่าเราสมัครแล้วเรามีความสุขนะคะกับการที่เราจะได้มั่นคงในอนาคตเราก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยค่ะแอปพลิเคชันของเราเนี่ย
อืม อืม
สมัครให้กับท่านอื่นได้เลยนะคะญาติหรือว่าลูกหลานของเราก็สมัครให้ได้นะคะและนะคะการจ่ายเงินออมด้วยเลยดีไหมคะว่า
อืมครับ
ทุกๆเดือนเนี่ยเราจะไปจ่ายเงินออมสมมุติเราอยากจะออมเดือนละ50บาท
ครับ
100 1,000 หรือถ้ามี 13,200 บาทก็จ่ายได้เลยนะคะรัดเพดานสูงสุดไปที่รับปีละไม่เกิน
อืม
13,200 บาทสำหรับกองทุนการออมแห่งชาตินะคะก็สามารถที่จะจ่ายได้ธนาคารดังที่กล่าวมาแล้วนะคะหรือว่าจะจ่ายผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ด้วยเลยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะตอนนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะคะท่านก็ให้ความสำคัญนะคะกับกองทุนการออมแห่งชาตินะคะก็ท่านให้ทุกอำเภอเลยนะคะเสมียนตราทุกอำเภอเนี่ย
อืมครับ
สามารถที่จะเป็นหน่วยอีกหน่วยหนึ่งนะคะในการรับที่จะเข้าสมัครสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติได้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
ก็สมมุติท่านอยู่ที่อำเภอไหนก็เดินไปที่ว่าการอำเภอนะคะเราบอกเจ้าหน้าที่ว่าจะมาสมัครกองทุนการออมแห่งชาติก็ได้ด้วยแล้วก็จ่ายเงินนะคะรายเดือนที่เสมียนตราก็ได้ด้วยนะคะ
ครับ ในกรณีที่ส่งเงินออมแล้วระหว่างที่เราส่งเงินออมเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็เสียชีวิตยังไงต่อครับมีการดำเนินงานยังไงครับหรือว่ามีการมอบให้ ลูกหลานหรือว่ายังไงครับหรือว่าคืนเงินให้ลูกหลานในกรณีที่ออมอยู่แล้วก็เสียชีวิต
เสียชีวิตนะคะ
ครับ
ค่ะเราก็แบ่งเป็น2กลุ่มอย่างนี้นะคะก็คือว่าถ้าเราเสียชีวิตนะคะเงินที่เราสมทบนะคะ
ฮะ อืม ครับ
ที่เราใส่เข้ามาแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะบวกค่ะเงินของรัฐนะคะรัฐไม่ทิ้งนะคะแม้ว่าเสียชีวิตเงินที่รัฐจะให้รัฐก็ยังให้นะคะอันนี้ท่านไม่ต้องกังวลเลยนะคะแล้วเราก็จะจ่ายแต่เราจะจ่ายเป็นในลักษณะก้อนเดียวนะคะก็คือจ่ายให้กับทายาท
ครับ ครับ อื ม อ๋อ ครับ อืม อ๋อ
จ่ายให้กับผู้ที่ท่านระบุตอนที่สมัครนะคะ
ครับ
ตอนที่สมัครเขาจะมีให้กรอกนะคะว่าถ้าในกรณีที่ท่านเสียชีวิตเนี่ยเงินเนี่ยท่านจะมอบให้ใครนะคะเขาก็จะให้ระบุเลยนะคะผู้รับผลประโยชน์ให้ใส่เลขบัตรประชาชนนะคะ
อืม
แล้วให้ใส่เลยว่าจะให้สมมติกอไก่สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ 50% ขอนางขอไข่ให้
อืม
20% ให้สัดส่วนเท่าไหร่ได้ด้วยสมมติเรามีลูกหลายคนใช่ไหมคะ
อืม อะฮะ
ในตอนที่เราสมัครเขาจะมีให้กรอกเลยค่ะว่าให้ใครบ้างและให้สัดส่วนเท่าไหร่นะคะ
ครับ
รักมากรักน้อยอาจจะสัดส่วนไม่เท่ากันนะคะอะไรอย่างนั้นนะคะก็สามารถที่จะระบุในตอนต้นตั้งแต่ตอนสมัครได้เลยนะคะโดยที่จ่ายครั้งเดียวให้ก้อนเดียวนะคะ
ครับ <chuckles> ครับ อ๋อตอนสมัครได้เลย อืม
แต่ถ้าเป็นของสมาชิกนะคะเองเนี่ยเราจะจ่ายเป็นรายเดือนเป็นจนกว่าท่านจะเสียชีวิตใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าลาออกก่อนใช่ไหมคะลาออกก่อนอายุ
ครับวันนี้ อะฮะ
60 ปีเนี่ยเพราะเราอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินที่เราสะสมเข้าไปนะคะ
อืม
ค่ะท่านก็จะได้รับเฉพาะนะคะเฉพาะในส่วนของเงินที่ท่านสะสมเข้ามาแต่เงินของรัฐเนี่ยจะไม่ได้รับนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยนะคะก็คือสนับสนุนให้ท่านเนี่ยออมระยะยาวมีวินัยการออมอยู่กับกอชจนไปถึง
อ๋อ
60 ปีออมกันไปนานๆนะคะถ้าท่านผิดเงื่อนไขนะคะรัฐก็จะไม่ได้จ่ายในส่วนนี้ให้ค่ะ
ครับ อะฮะ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณธาราภรณ์นะครับได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะเลยทีเดียวนะครับนะสุดท้ายครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในกลุ่มที่สมควรจะเข้าร่วม กองทุน การออมแห่งชาตินิดหนึ่งแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงเราสามารถที่จะสอบถามเบอร์ไหนได้บ้างเชิญครับ
ค่ะ สำหรับนะคะทุกท่านเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะโดยเฉพาะท่านที่เป็น เกษตรกรนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ค่ะก็
<chuckles>
ท่านที่มี
ครับ
อาชีพอิสระนะคะก็สามารถที่จะออมได้เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะติดต่อกองทุนการออมแห่งชาติได้นะคะที่หมายเลข02ค่ะ
ครับ
017 0789ค่ะ
0170789
ค่ะ 02นะคะ
ครับ 02
017 0789ค่ะหรือว่าที่สำนักงานคลังจังหวัดพัทลุงนะคะก็074ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
612 407ค่ะ
ครับขอบคุณคุณธาราภรณ์จบรัตน์นะครับนักวิชาการคลังชำนาญการนะครับจากสำนักงานคลังจังหวัดพัทลุงนะครับเดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมก็จะได้พูดคุยกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณนะครับวันนี้เวลาเหลือน้อยเหลือเกินขอบคุณสำหรับการให้เกียรติมาประชาสัมพันธ์โครงการดีๆของรัฐนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านฟังครับนะก็อย่าลืมนะครับไปเข้าร่วมนะครับกองทุนการออมแห่งชาติได้เลยนะครับท่านฟังครับท่านฟังก็จะได้มีชีวิตที่มั่นคงในวัยเกษียณนั่นเองมีเงินใช้นะครับรัฐบาลก็จะไม่